สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดู การ ซ่อม เครื่องรถไถนาเดินตามนะครับ คูโบต้ารุ่น อี ที กันนะครับ นะ วันนี้เราจะมา ว่ากันด้วยเรื่อง แรงขัน ก้านสูบ นะครับ เอากันเป็นหัวใจหลักกันเลยนะครับหัวใจหลัก เกี่ยวกับ เครื่อง นะครับ เราจะมาดูแรงขัน ก้านสูบแล้วก็ ฝาสูบกันนะครับวันนี้ นะครับหลังจากที่มี คนคอมเมนต์ถามมา ว่าแรงขัน เครื่อง ก้านสูบ และฝาสูบ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาไขข้อข้องใจกันเลยนะครับ ให้ดูให้เห็นกันแบบ ละเอียดถี่ยิบกันเลยนะฮะ นี่ครับเรามาดูกันเลยครับนี่ ลูกสูบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะ นี่ครับลูกสูบ อันนี้เป็นสลักสลักลูกสูบนะครับ นะ ตรงนี้จะเป็นก้านสูบนะครับ นะมาดูนี่ ดูตามรูปกันเลยนะครับนี่ครับลูกสูบ นี่ร่องแหวนนะครับ ตัวนี้เป็น สลักลูกสูบ นะครับตัวนี้เป็น ก้านสูบนะ ตรงนี้เป็น น็อตขันก้านสูบนะครับ นี่ครับสองตัวนี้นะครับ นะปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ นะปัญหาอยู่ตรงนี้แหละที่ทุกคนอยากรู้ว่า แรงขัน เท่าใดนะครับ มาเรามาดูนะครับ ไขข้อข้องใจกันเลยว่าแรงขัน น็อตยึด ก้านสูบนะครับ นี่ครับ อี ที เจ็ดสิบถึง อี ที แปดสิบ นะครับ แรงขันก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบห้าจุดสาม ปอนด์นะครับ ดูตามนี้นะครับดูตามตารางนี้นะครับนี่ครับ อีกค่าหนึ่งก็จะ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ นะครับ กกถึงสมนะครับ นะ เราดูกันแบบง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ตรงนี้ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบห้าจุดสาม ปอนด์นะครับ นะอันนี้สำหรับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบแรงนะครับ ทีนี้มาดู เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ ถึงหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ นะ แรงขัน ก้านสูบก็จะอยู่ประมาณ สามสิบหกจุดสอง ถึง สามสิบเก้าจุดสาม นะครับ สามสิบหกจุดสาม อ่า สามสิบหกจุดสอง ถึง สามสิบเก้าจุดสาม ปอนด์นะครับ นะครับดูตามตารางนี้เลยนะครับ นะฮะ อ่าต่อไปก็มาดู ฝาสูบนะครับ มาดูฝาสูบกันนะครับนี่ครับ ลักษณะของฝาสูบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ ทีนี้มาดูแรงขันกันหน่อยครับแรงขันฝาสูบ นะครับ นี่ครับ รุ่น อี ที นะครับค่าแรงขัน นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบแรง นะครับ แรงขัน ก็จะอยู่ เจ็ดสิบสองจุดสาม ถึง แปดสิบหกจุดแปด ปอนด์นะครับ นะอันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แรงนะครับ นะครับค่าค่าโดยประมาณนะครับ เจ็ดสิบสอง จุดสาม ถึง แปดสิบหกจุดแปด ปอนด์นะครับ ต่อมาก็ มาเป็นรุ่น เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ แรงขันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ปอนด์นะครับ นะฮะ นี่ครับแรงขัน น็อตขันฝาสูบ นะครับ นะฮะ นะจ๊ะ